สวัสดีครับทุกคนพ่ออิน
แม่แอน
สวัสดีค่ะน้องเกด
น้องกายเบบี้เก
อ่า เบบี้เกนนะคะ
น
ก็เป็นที่รู้กันนะคะว่าเราไปญี่ปุ่นมาแล้วช่วงที่ไปเนี่ยก็มีสภาวะสถานการณ์ของไวรัสโคโรนานะคะหรือว่าโควิดสิบเก้า
หรือโควิดสิบเก้า
นี่เองนะคะ ที่เขาระบาดอยู่ที่นี้ ทางการเขาก็ขอความร่วมมือเมื่อเดินทางกลับจากประเทศที่เสี่ยงเนี่ย คือเราผ่านด่านทุกอย่างที่ตรวจเอ็กซเรย์มา เอ้ยไม่ให้เป็นอะไรอุณหภูมิอะไรเงี้ย เราเราไม่ได้มีไข้มีอะไรเนาะ แต่ว่าเขาบอกว่าไอ้เชื้อตัวเนี้ย
ระยะฟักตัวมันนานสิบสี่วัน
มันมีใช่ ใช่ มันก็บางคนก็ฟักเร็ว บางคนก็กว่าจะฟักก็สิบวันสิบสี่วัน แต่เขาบอกว่าเออเออสูงสุดมายี่สิบกว่าวัน แต่ว่าเขาบอกว่าให้กักตัวขอความร่วมมือว่าอย่าออกจากบ้าน สิบสี่วัน ซึ่งเราก็ยินดีค่ะ อย่างน้องน้องเกสน้องกายเนี่ยก็คือต้องหยุดโรงเรียน อย่างน้องกายเนี่ยหยุดอยู่แล้วเพราะว่าปิดเทอม น้องเกสก็คือต้องโดดไปเลยเนาะ ก็จริงๆมันก็กระทบแผนการเดินทางเราเหมือนกันเนาะ
ใช่
ช่วงที่ไปตอนแรกว่าจะไปเที่ยวเยอะกว่านี้ก็ก็มีสถานการณ์เกิดขึ้นเราก็เลยจะต้อง
กลับก่อน
กลับก่อนนะคะ แต่ว่าเมื่อเรากลับมาถึงเมืองไทยแน่นอนล่ะ เราไปเที่ยวเราก็ต้องมีความรับผิดชอบ รับผิดชอบต่อตัวเองและรับผิดชอบต่อสังคม ครั้งครั้งแรกเอ่อที่เราไปถึงเนี่ยตั้งแต่เดินทางเลยเราก็ป้องกันตัวเองเนาะ หมดทุกอย่างตั้งแต่แอลกอฮอล์นะคะหน้ากาก
ใช่เวลาที่ขึ้นเครื่องบินนะคะแบบที่นั่งที่เรานั่งอย่างเงี้ยโต๊ะอะไรนะคะ
เออ ค่ะ พ่นจะหมดเลย
ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์หมด
พ่นฆ่าเชื้อ
แล้วเราก็พยายามหลีกเลี่ยงผู้คนมาแล้ว
เลย
คือเรา save ตัวเองระดับหนึ่ง แต่ว่าเมื่อเรากลับมาเราไม่รู้ว่าจริงๆเราติดเชื้อมาหรือเปล่า ดังนั้นเราก็ต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคม เราก็เลยจะต้องอยู่บ้านทั้งหมด
สิบสี่วัน
สิบสี่ วันห้ามออกไปไหน
ใช่
นะ คลิปนี้เราจะมาทำ vlog นะคะ เรื่องราวของการกักตัวและการเตรียมตัวอยู่อยู่ในบ้านเนี่ย สิบสี่ วันโดยที่ไม่ไม่กระทบคนอื่น ทำยังไงบ้างแล้วไปรับชมกัน อย่างแรกเลยนะคะ คือบ้านเราเนี่ยมีแม่บ้านต้องบอกก่อน
ถูก
นะคะ เราก็จะแยกแยกกันอยู่บ้านเดียวอยู่บ้านเดียวกัน แต่ว่าแยกกันใช้ชีวิตนะคะ
ใช่ค่ะ
เอ่อพี่วาพี่ไรเนี่ยเขาเป็นแม่บ้านของเราก็อยู่ตรงไหนเนี่ย สมมุติว่าเขาเขามาทำตรงนี้เสร็จนะคะ เราก็จะบอกว่าเราจะไปแล้วเขาก็จะขึ้นนะคะ เราก็ลงไปนะคะ แล้วก็ไม่ปะปนกัน
พยายามอยู่ใกล้กันให้น้อยที่สุดแล้วก็ให้เขาใส่หน้ากาก
นะคะแล้วก็ทุกคนนะคะใส่หน้ากากไว้นะแต่ว่าเบบี้เกนเนี่ยยกเว้นเนาะ
ใช่
เพราะว่าเบบี้เกนเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ ยังเด็กอยู่อ่ะ ใส่ไม่ได้อ่ะ
ใช่ ไม่ได้
แล้วก็แยกกันนอนนี่แยกกันอยู่แล้ว น้องเกณฑ์น้องกายแยกกันอยู่แล้วนะคะส่วนแม่แม่แอนกับพ่ออินกับน้องกะน้องเกณฑ์นี่ก็ช่วยไม่ได้ก็ต้องดูแลกันไปนะ
แยกกันอยู่แล้ว
ค่ะ
คะ ก็ หวังว่าเราจะไม่ติดอะไรกัน
เอาจริงๆคือถ้าสมมุติคนไหนบ้านที่ไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้ไปทั้งครอบครัวเนาะอาจจะคุณพ่อคุณแม่ต้องไปทำงานหรือไปทำอะไรทำธุระอย่างเงี้ย
นะ อืม
กลับมา ก็จะต้องแยกทั้งแบบจานชามช้อนส้อมด้วยซ้ำไปอะไรอย่างนี้นะคะ
เออค่ะ นะคะ ก็ตอนนี้เราไม่มีปัญหาหลายอย่างที่เราจะต้องทำต้องเตรียมนะฮะ อย่างแรกเลย การกิน <laughs> สบงเสบียงทำไงครับหม่าม้าค่ะ
มีคนถาม เคยไปอ่านของพี่คนหนึ่งเขาไปญี่ปุ่นกลับมาเหมือนกัน
เออทำไง อืม
มีคนไปแบบเหมือนกันแนะกันแหนเขา แล้วใครหาข้าวหาปลาให้กินคะ
เออเออเออ
ก็เดี๋ยวนี้มันก็มีแอปป้าที่ชีวิตเราเยอะทั้ง
เออมีเทคโนโลยีเนาะ
Get ทั้ง Grab ทั้ง ไลน์ แมน อะไรอย่างเงี้ย
จริงเปล่าเบบี้เกนฮะ
เออ
จริง
<laughs> เบบี้
เออแต่เนี่ยอย่างเงี้ยเราว่าเราเรารู้สึกว่าเราไม่ได้สะอาดถูกไหมแล้วเพราะเราไม่รู้ว่ามันมีเชื้อโรคติดหรือเปล่า
อืม
เดี๋ยวเราก็จะทำป้ายไปติดให้เขาบอกว่า
เรื่อง
ทำ
อย่างแรกนะคะ เรื่องอาหารทำยังไง สั่ง
สั่งแก๊ปค่ะ
สั่งพวกแอปพลิเคชันนะคะ
ใช
จะ Grab จะ
่
ไลน์ แมนจะฟู้ดแพนด้าอุ้ยเดี๋ยวนี้มีเยอะ
จากฟูทันด้า
แต่ว่ากินสั่งมากินตลอดมันก็เบื่อถูกไหมมัน
หลาย อ่าแล้วทำไง
เราก็สั่งมันมีแอปชื่อ Happy Place ค่ะ
อ่า ร้องไห้ละ <laughs>
แอปซูเปอร์มาร์เก็ต
อ๋อ จริงๆอย่างนี้ ต้องบอกเลยว่ามันก็มีแอปที่สั่งของอะเนาะ
ใช่
เยอะแยะมากมายนะคะ มีแอปอะไรนะ เดี๋ยวนี้ Tesco อะไรก็มีเนาะ
ใช่แอป่ท็อป
ใช
เออ แอปท็อปอะไรเงี้ย สามารถสั่งของสด สั่งของซูเปอร์มาร์เก็ตอะที่ขายตามซูเปอร์มาร์เก็ต
ใช่
มาบ้านได้แล้วเบบี้เกนเป็นไรเนี่ย ฮะ แอล แอล <laughs> เนาะ ทีนี้จังหวะที่จะมาส่งนะคะ คือไม่ว่าใครจะมาส่งก็ตามอ่ะ ทั้งเป็นอาหารเองนะคะ อุ้ยอุ้ยน้อง อ่า น้องเกดดูแลก่อนนะ
เป็นพัสดุ
ถ้าเป็น คือบ้านเราเนี่ยต้องบอกก่อนก็มีคนมาติดต่อเยอะเหมือนกัน ทั้งเป็น สั่งของนะคะ
ไปรษณีย์
สั่งของทั่วไป สั่งอาหงอาหาร ทีนี้เนี่ยถ้าเราต้องลงไปรับเองมันก็คงไม่สวยมั้ง
ถูกต้อง
หรือบางทีแม่บ้านไม่อยู่ ก็อาจจะต้องลงไปรับเองถูกไหม แต่ว่าเราอาจจะต้องหาวิธีนิดนึง save คนภายนอกที่เขาจะมา contact กับเราทำไงคะ
เราก็จะแขวนป้าย
เรา ทำป้าย
อ๋อ อ่ะ แล้วเรามียัง
ยัง
ยังไม่มี อ่ะงั้นต้องเริ่มทำสิคะ
เดี๋ยวเราจะไปทำกัน
โอเคนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันทำดีกว่า นี่คือป้ายที่จะทำเหรอคะ อ่า อาจจะเขียนว่าอะไรดีเนาะอ่ะ
เขียนว่ากักตัวโควิด สิบเก้า
อืม
ส่งของรบกวนแขวนไว้ ห้ามแตะบ้านนะคะ บ้านก็ติดเชื้อ
<laughs> ทีนี้เขาบอกว่าเขาไม่ส่งดีกว่า
เออไปเอาเองแล้วกัน
<laughs> เออกรณีพวก ป้าว่าเขาเป็นมอไซค์ส่วนใหญ่แวะมาแล้วก็
เออถามหน่อยอย่างพวกที่ส่ง
ส่วนใหญ่ก็เป็นมีแจ็คเก็ตเนาะเขามีถุงมือไหมเนาะ
ไม่รู้
แต่ว่า น่าจะมีให้เขาหน่อยนะ เออเจลล้างมือก็ไม่ค่อยมีอีกโอ้ยขาดตลาด เราออกไปไม่ได้งั้นไม่ต้องมีแล้วกัน อ่ะงั้นก็เขียนป้ายไว้เฉยๆให้เขาแขวนเอาแล้วกันเนาะ
มีตีน้อยมาช่วยป่วนหนึ่งตัว
ช่วยตรวจตา ให้ให้เบบี้เกนช่วยอะไรไหมคะหมาม่าขา
โอ้โห
ฮะเบบี้เกนอยากช่วยค่ะดูดิ
อย่ามาเลย
ดูจ้องดูจ้อง
นี่นี่โอ้โอ้ดูจ้องดูจ้อง
มามาดูสิฮะ
อืม ขอช่วยค่ะเออ
อืม
เฮ้ย
จะจบแล้ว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 
ขึ้นมา
แขวนไว้ที่รั้ว แล้ววิ่งไปไกลๆเขียนเลยนะ
เรา
เออแล้ววิ่งไปไกล
เราวิ่งไปไกลๆเราวิ่งหนี
แล้ววิ่งหนีไปไกลๆเนอะเดี๋ยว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  นี่อ่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะ กักตัวโควิด สิบเก้า ส่งของส่งอาหารกรุณาแขวนไว้ที่รั้วแล้ววิ่งหนีไปไกลๆล้อเล่นนะคะอีอี <laughs> นี่อ่ะเดี๋ยวเราจะติดป้ายให้มันเขาเรียกอะไรให้มันแข็งแรงมากขึ้นเพื่อจะได้อยู่ที่รั้วเนาะโอเคค่ะ ป้าจะทำอะไรคะ
เจาะป้ายไง
โห เวอร์เบอร์สิบมากเลย ฮะ
เห็นไหม
เออเออเออทำไมมันง่ายจังเลยอ่ะ
ง่ายนิดเดียว ถ้าถ้าเจาะด้วยวิธีอื่นเป็นไงล่ะ ยากใช่ไหมนี่ไง
เอ้ยฉลาดหลักแหลมมากเลยนะเนี่ย
มาเอาสักรูไหม
ไม่
รับรองได้ค่ะหน้าพัง
อะไรนะ
รับรองได้ค่ะหน้าพัง
เอาละค่ะ <laughs> ป้ายขึ้นแล้วเรียบร้อย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเพื่อเป็นความบันเทิงเราอยากจะดูปฏิกิริยาของคนแถวนี้เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องส่องดูว่า messenger หรือว่าคนที่เข้ามาส่งอาหารอะไรเงี้ยเขาจะทำอะไรเนาะเออ
เขาจะเป็นยังไงเนาะมันว่าน่ารักแหละดูเลิกลัก
เออเออ <laughs> ดูป้ายนะดูเนี่ยกักตัวโควิด
ใช่
สิบเก้า ส่งของส่งอาหารกรุณาแขวนไว้ที่รั้วแล้วรีบวิ่งหนีไปไกลๆมีไปส่งเขาอีกนะ
รอเล่น
<laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวมาชมกันนะ นี่เราออกจากนอกบ้านไม่ได้แล้วเราจะยังไงครับหมอมาคะเราของใช้เราจะซื้อยังไงเราจะกินยังไงยังไงฮะ
ไม่ยากค่ะ เดี๋ยวนี้เขาทันสมัยมีแอปในการสั่งของมาส่งถึงบ้านจะคิดค่ารถค่าส่งอะไรก็ว่าไป
อะไรฮะ อ๋อส่งได้มาถึงเลยฮะ
ไม่ว่าจะเป็นพวกซูเปอร์มาร์เก็ตนะมีแอปท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต
อ๋อ
แอปเอ่อเทสโก้โลตัสบิ๊กซีมีหมดเลยมีแฟรชมาร์ทนะคะ
อ๋อ
หรือว่า
อ๋อไม่ต้องกลัวอดตายเลยฮะยุคนี้
ใช่หรือจะสั่งอาหารตัวกลางอย่าง Happy Fresh ก็ได้
อ๋อ
ใช่ไม่ต้องกลัวเลย เมื่อกี้แม่แอนก็เพิ่งสั่งของไปสองพันกว่าบาท
เออแต่ว่าช่วงนี้คนสั่งเยอะนะคิวจัดส่งสองวันเลยอ่ะ
ถูก คือไม่ใช่แบบเออไม่ใช่ว่าสั่งแล้วส่งได้ทันทีตอนแรกเราเข้าใจว่าแบบนั้น
เฮ้ยมีคนเขาโฆษณานะหนึ่งชั่วโมงได้ไม่จริงอ่ะเออสองวันนู่น
จริงสองวันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างที่รอของสดมาส่งเราก็ต้องสั่ง
สั่ง
กินก่อน
สั่ง Grab LINE MAN foodpanda
ว่า แต่ วันนี้กินอะไรดี
ไม่รู้เลยเดี๋ยวเออแต่อยากอยากอยากเห็นน่ะว่าคนเขาเห็นเราเป็นยังไงเออเดี๋ยวเราลองสั่งดูนะเอามามาหามาหา
เราไปสั่งอาหารกันดีกว่า
เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาแล้วภาพกระตุกเล็กน้อยนะคะ ดูซิว่าเป็นยังไงเขาก็อ่านนะแต่ว่าเขาจะยืนยันว่ายังไงป้าไปบอกเขาดีกว่า
เขาโทรมาเลยอ่ะมา
เหรอ
เออเขาหยิบมือถือขึ้นมาเขางง เขาแขวนแล้ว แขวน ในที่สุดก็แขวนนะ
ป๊าป๊าไปตะโกนบอกเมื่อกี้
เออ สรุปแผนแรกไม่สำเร็จ
คือพี่เขาเขาบอกว่าเขางงเขาไม่เคยเจอ <laughs> เขาก็เลยแบบ เอ๊ะ จะยังไงอะไรดีไหม ก็เลยรอ แล้วเมื่อกี้เปิดประตูบ้านไปนิดนึงแล้วเราก็แบบตะโกนไปไงบอกว่าเออเออเออให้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 รีบหนีไปเขาก็งงอีก <laughs> เปล่าก็ก็ก็แขวนเนาะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมื้อเย็นวันนี้นะคะ กินง่ายๆ กิน เค เอฟ ซี นะคะ ส่วนเบบี้เกนร้องไห้อยู่อ่ะอ่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เราขอทานกันก่อนนะคะ นี่เทคโนโลยีทำให้ อยู่อยู่บ้านไม่ต้องออกอะไรก็อยู่ชีวิตได้นะคะ ขอให้มีมือถือ
แต่ที่สำคัญเลยว่ามีส่วนลดอีกนะคะถ้าใครอยากหาส่วนลดอีก
<laughs> เออ นั่นสิเนาะอืม ถือว่าอยู่รอดได้ค่ะ เดี๋ยวเราก็คงต้องเก็บตัว
แต่จะบอกว่าแอบเบื่อแล้วอ่ะ
<laughs> วันเดียว
ขนาดเพิ่งวันแรกนะ
อ่ะ ก็ชีวิตเราก็ประมาณนี้นะคะ เที่ยวได้ก็ยอมรับความเสี่ยงของตัวเอง แต่ว่าต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมด้วยนะคะ อย่างเราก็กำลังรับผิดชอบต่อสังคมอยู่นะคะอ่ะ ขอให้โรคระบาดนี้มันหายไปสักทีเนาะ จะได้เที่ยวกันสบายๆ อ่ะ บ๊ายบายดีกว่าค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปของเราอยู่
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ้ง
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งเพื่อติดตามกันด้วยนะคะ เอาบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย